อ๋อเพิ่นแบ่งกันเอฟแบบนี้บ่ ป่าหวดเพิ่นก็ซิ่งขนาดหวดเพิ่นก็ได้ หวดซิ่งนะก็ได้
เบิ่งก้อนมัน
โอ้ลูกสาว
กับนางเอง กับนางควัน
คนที่สอง ตอนเช้านี่สาว ปู ตอนเช้าสาวปูเป็นคนใส่เป็นคนนึ่งข้าวอันนี้ก็นึ่งข้าวเองเหรอโจ๊กข้าวเย็นใส่หัวเองเหรอ อ๋อ บอกเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวบอกเข้าใจ <laughs> คุยกันก็บอกเข้าใจ คนละภาษา น้อยๆน่ะก็ยิ้มเก่งเก่งน้อยๆนะพูดนะ อันนี้จังไดอันนี้ห่อไว้อยู่นี่เหรอ อ๋อ
โดย
เอามีติ๊บข้าวติ๊บเดียวนี่เหรอเบิร์ดเฮือนฮะอ๋อ ห่อใส่นั้นไว้เลย ชื่อหยังเจ้า
ชื่ออ่อน
ซื้อออน
ชื่ออ่อน
ซื้อออนมาเบิ่งดูไม่หยังอะนะ ยิ้มเบิ่งว่าอ๋อมันไปใส่ละแค่นี่ฮะ ฮะ มันไปใส่
แม่โตออก
แม่หยังก็แม่ต่อออกเลย มันเป็นหยัง
มันเป็นวิ
ฮะ มันวี มันจากไหนมันสั้นบ่มันคุ้ยบ่ เราดึงออกเลย โอ้ บัดนี้บ่ออกแล้วบัดนี้บ่ออกแล้วบัดนี้ บัดนี้สิเป็นสาวแบบเขี้ยวแบบนี้เลย จากไหนบัดนี้ผู้บ่าวสิมากอยู่ว่าบัดนี้
ชาวบ้านเนี่ย
แล้ว
ยังไม่ได้กินขนมเลย
อ๋ออย่าเพิ่งทักก่อน <laughs> เบิ่งสาวปลาอันแม่ตึงก็
สาวอ่อนนะสาวอ่อนมาแล้ว
แม่หยังก็
ตัววะ
เพิ่นเว้าหยังก็อันนี้
ตัววะพี่ตัววะวะ
สวยเข้า เอาไปซะไปเบิ่งสาว ว่าบ่รู้เรื่องเฮ้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสาวปลานะครับน้องปลานะครับไกด์เฮาโอ้เพิ่นมีตู้เย็นได งานเพิ่นก็อย่างดีเลยบ่โยบเลยแบบป่าไม้อย่างดีเสาปูน อันนี้เพิ่นสิมาใส่เข้าให้เบิ่งนะครับทุกคนพอดีผมผ่านมาพอดีเพิ่นนึ่งข้าวเนาะเอ้ยเพิ่นนึ่งตอนเช้าบ่เอ้ยนึ่งตอนเช้าเนาะ น้องหลดนึ่งตอนแลง นี่ ผู้สาวน้อยใส่เข้าให้เบิ่งทุกคน
มาเลย ตามกระโดดได้จัง เอาปลาสอดเข้าให้บ้างแล้วบัดนี้
อีหยังก็สอดเข้า สอดเข้าไปไหน
ตัวว่าอย่าลองนะ
อ๋อสอดเข้า
บิดดู
เอาปิดปิดปิดอีออนปิด ปิดก่อน
อีออน
ปิดก่อนปิดโทรศัพท์
อ่อนปัดอ่อนปัด
หยุด ปิดไว้ก่อน ปิดเสียง
อีออนเป็นเชียง
มอด <laughs> มอดก่อนมอดก่อน เดี๋ยวโอ้ยเนาะ
ปัดนะ เพิ่มตกในบาปัด
เออ เด็กน้อยหลาย อ๋อเพิ่นแบ่งกันเอ็ดแบบนี้บ่ ป่าหวดเพิ่นก็ซิ่งขนาดหวดเพิ่นก็ได้ หวดซิ่งนั่นก็ได้
เบิ่งก้อนบัน
ผู้ใดท่านผู้ชมมันนะ ท่านผู้ชมเอ็ดเป็นอยู่บ่เจ้าเอ็ดเป็นอยู่บ่ บ่เป็นเลย บ่หาเถย ใหญ่ก็สิได้เอ็ดเป็นหั่นแหล้วเนาะ
เออ
คือบ่เก็บออกอะนะไหมอะนะฮะ มันหักคานะ บ่ออก
เอาออนมานี่
นี่
ไปไหนออน
เออ
เปิด ปัดเด็กโอ้เปิดจัดเลยต้องว่ามันเหล่านี้
เข้าหลายแท้กินเบิดบ่มื้อแลง
โอ้
ฮะ
บ่
บ่เบิด
เบิดได้นี่นะ
เอา ไว้กินมื้ออื่นบ่
จ้า
อ๋อ
เพิ่มรักกล้อง
เอ้าน้อยๆน่ะมันเต้นหยังอยู่นี่ฮะ <laughs> มันเต้นให้กำลังใจเอื้อยบ่ บ่ เอ้ย นี่ขึ้นไหมเอาลงเอาลงเอาส่งลง
ไอ้ส่งมาแซง
เออแซงส่งแซง มันยิ้มเป็นตาแพงตัวนี้ ไอ้มาอยู่หลังพี่มาอยู่ทางหลังพี่บอกน้องมาอยู่ทางหลังแล้ว
มีไหนนะ มีตามีไหน
เออ ไปอยู่ทางผัวเออ เฮือนแม่ส้มอ่ะเพิ่นยังขายเครื่องบ่
ขาย
ขายบ่เมื่อสิพาไปซื้อขนมอยู่ คือนานแล้วแท้นี่เฮ้
ไปพี่จะบอกว่าไปจ้า
เพิ่นก็เขินนี่เนาะใช้ติบข้าวมีจักติบติบข้าว
เองหมูไป
ฮะ
ควัน
ติบข้าวบ่น่ะ อ๋อติบข้าว
นั่งควันตา
หวดเพิ่นก็คือเฮือเนาะหวดบ่คือกันเลยมันสิเสียแบบนี้หวด
ไปหาพื้นแล้วพอดี
มันพังแบบนี้เลย แดดพอดีส่องตาเนาะ
โอ้หาพื้นนั่นนี่นะนั่งวอน
ว่า โอ้ลูกสาว
กับนางเอง กับนางควัน
คนที่สอง ตอนเช้านี่สาว ปู ตอนเช้าสาวปูเป็นคนทรายเป็นคนนึ่งข้าวอันนี้ก็นึ่งข้าวเองเหรอยกข้าวเย็นใส่หัวเองเหรอ อ๋อ บอกเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวบอกเข้าใจ <laughs> คุยกันก็บอกเข้าใจ คนละภาษาน้อยๆน่ะก็ยิ้มเก่งเก่งน้อยๆนะพูดนะ อันนี้จังไดอันนี้ห่อไว้อยู่นี่เหรอ อ๋อ
โดย
เอามีติ๊บข้าวติ๊บเดียวนี่เหรอเบิร์ดเฮือนฮะอ๋อ ห่อใส่นั้นไว้เลย โอ้แต่ละเฮือนก็เจ้าก็มีติ๊บข้าวติ๊บเดียวเต็มติ๊บแต่ว่าใครเนี่ยแต่เฮือนนี่ฮะคนกินหลายคน ผู้สาว4
แม่
คน แม่กับพ่ออีกเป็น6 เอาไปไว้ใส่มานี่
แม่เท่าเอ้ยังไม่ดับเลย
ไม่เท่ากับมากินนี่เหรอไม่เท่าอีกเจ็ดเหรอ อ๋อไม่เท่าอยู่งานนั้นเรามากินน้ำกัน
โดย
โอ้ เรามากินอยู่นี่ มื้อแรงไอ้อย่างกินมื้อแรง
บ่ฮู้บ่มีนักกิน
บ่ฮู้ มีแนวกินบ่ เรามีมาต้มเด้อ
เออ
เออเพิ่นว่าเออเพราะว่าโอ้ย
เจ้าปูเอ้ยเจ้าโดย
โอ้ย เจ้าโดยตัว เออเพิ่นว่า ปานนั้นเพิ่นไปเรียนตั้งไกลเรียนบ้านไหนเจ้าหาไปเรียนบ้านไหน
เรียนแต่ไปไหนหูจักหนังสือสิบ่ฮู้จักโตเด้
อ๋อ บ่ฮู้จักหนังสือจักตัวอีก อยู่ป.ใดแล้ว
ปาซี่
บ่สิยังบ่ฮู้จักตัวหนังสืออยู่
บ่
บ่ฮู้เลย
ฮู้แล้วฮู้แต่ชื่อมัน
อ๋อ ฮู้หยอฮู้หยอเขียนได้หยอ
เขียนสีงามนะเขียนนะฮะอ่านบ่ออกค่ะ
อ๋อเขียนหนังสืองามแต่อ่านบ่ออก
อ่านบ่ออก
บ่อันนี้ผู้ใดเก่งกว่ากันกับน้อง เท่ากัน
เออขอกัน
อ๋อ บ่ลื่นกันเลย
นั่นชื่อตัวเองกับบ่ฮู้กัน
อันนี้ชื่อเจ้าของก็เขียนบ่ได้บ่
เขียนได้
เขียนได้ อ๋อ น่ะอีออน แม่นบ่ ชื่อหยังเจ้า
ชื่ออ่อน
ชื่อออนซื่อ
ชื่ออ่อน
ชื่อออนมาเบิ่งดูแม่นหยังอะน่ะ ยิ้มเบิ่งว่าอ๋อมันไปไสล่ะแค่นี้ฮะ ฮะ
เออ
มันไปไส
แม่โตออก
แม่หยังก็แม่ตอออกเลย
เออ
มันเป็นหยัง
มัน วี
ฮะ
วี
มันวี มันจังไหนมันสั้นบ่มันคุ้ยบ่ เราดึงออกเลย โอ้ บัดนี้บ่ออกแล้วบัดนี้บ่ออกแล้วบัดนี้ บัดนี้สิเป็นสาวแบบเขี้ยวแบบนี้เลย จังไหนบัดนี้ผู้บ่าวสิมักอยู่ว่าบัดนี้ ฮะเขี้ยวแบบนี้ฮะ ไปไสสิไปไสสิไปนำการเอาบัดนี้สิไปในเดียบ่
ไปเลย
ผู้ใดไปแล้วบัดนั้น
ไปเย่นะปู
ว่าแน่ <laughs> ไปอ๋อ
ไป สี่คนเลย
ไปสี่คนเลย
เลี่ยนะ
อ๋อเอาสาวผู้ใดยังไม่ได้กินขนมมาเอา
นี่กับนายอ้อนไปได้กินขนมมะ
อีนางอ้อนบ่ แตงอ้อนบ่
แน่กลับดิ
ซื้อแตงอ้อนบ่
แรมชูบอนะ
เป็นชื่อแต่
อ๋อ
อ้อนซื่อ
นะแรมชูบอนะ
ชื่อออดชื่อออด
เลย
ซื้ออ้อน
บอล
อีอ้อนเอา
เดี๋ยวนึกว่าปีแล้วหัว
ขอบใจออดขอบใจ
มาเด้อน่ะซื้อหยังอะน่ะ
ชื่อบอล
บอน
ขอบใจนะบอล
มันคือสระออนหลายแท้เอ้า
ขอบใจ
เออสาวอ่อนอันนี้ได้เฮียนนะบ่
เฮียนหัน
นี่แหละ
เฮียนแล้ว เอาพ่อเฒ่าไปขนม เลย เอาอันนี้ไปให้แม่กินเด้อ
เออเออตรงไหนเออเออ
เออเพราะว่า
ปะ
เอาไปให้แม่ไว้กิน ลูกสาวน้อยสิกินเบิดก่อนนี่ ไปเอามาเบิ่งสาวปลา เพิ่นสายข้าวนะครับเดี๋ยวสิ ให้ พาเลาะมื้อนี้สิพาไปเลาะไปพูดไป <laughs> เออแล้วแต่เอาจักรถจักรนี่ไปเออรถทีบนี่ไปไป
ไปไป เนี่ยอ่ะ เอ
ไป
อ
<laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวตามเล็กน้อยไปเลาะ